เตือนภัยสายชาร์จแบตดูดเงินมีจริง เมื่อวานผมเพิ่งไปซื้อสายชาร์จแบตมาใหม่จากร้านขายโทรศัพท์แห่งหนึ่ง แล้วผมก็กลับมาที่บ้าน จากนั้นผมก็เสียบชาร์จแบตโทรศัพท์เอาไว้ เสียบเอาไว้ข้างล่าง แล้วผมก็เดินขึ้นไปอาบน้ำข้างบน พอผมอาบน้ำเสร็จไม่ถึง 10 นาทีครับ ผมเดินกลับลงมาข้างล่างอีกครั้ง แล้วผมก็เปิดโทรศัพท์เพื่อจะโอนเงินจ่ายค่างวดรถ สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคืออะไรรู้ไหมครับ เงินในบัญชีของผมหายหมดเกลี้ยง ไม่เหลือสักบาท มีอยู่ 30,000ไม่เหลือเลย ผมตกใจมาก พอผมนึกขึ้นได้ ผมก็เลยรู้เลยว่า ผมโดนแล้ว ผมโดนพวกมิจฉาชีพเข้าแล้วครับ มันต้องเป็นเพราะสายชาร์จแบตที่ผมซื้อมาใหม่แน่นอน เพราะผมเห็นในข่าวเขาบอกว่า อย่าใช้สายชาร์จแบตที่เราไม่รู้จักมาก่อน ผมนี่ถึงกับร้องไห้ออกมาดังมาก เพราะเงินมันเหลืออยู่แค่นั้นจริงๆอ่ะ จากนั้นผมก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ แต่ขณะที่ผมรอสายตำรวจอยู่ ก็มีเสียงผู้หญิงตะโกนออกมาจากหลังบ้านว่า มึงจะร้องไห้ทำไม แล้วมึงจะแจ้งตำรวจทำไม กูนี่แหละเป็นคนโอนเงินออกมาจากมือถือมึงเอง มึงก็รู้ว่าทุกสิ้นเดือนต้องโอนให้กู ป่านนี้มึงยังไม่โอนอีก กูเลยต้องไปโอนจากมือถือมึงเองเนี่ย เดือนหน้ามึงอย่าทำอย่างนี้อีกนะ เสียเวลากู เมื่อสิ้นสุดเสียงของเมีย ผมก็อยู่ในอาการซึมเศร้า เหม่อลอย แล้วก็ได้แต่คิดในใจว่า กูไม่น่าเสียบสายชาร์จแบตเอาไว้ข้างล่างเลย มันเป็นเวรกรรมอะไรของกูวะเนี่ย เซ็งชีวิตจริงๆ ตังค์ก็ไม่ค่อยมีใช้ ยังจะเอาของกูไปหมดอีก